สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ 7 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ Tdedkick.com วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโบโด กลิมท์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนลีเกีย วอร์ซอว์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 7 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 8 และแพ้ 3 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางด้านโบโด กลิมท์นะครับอยู่ที่รายการนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 เมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับโบโด กลิมท์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไวกิ้ง FK ผลคือเสมอกันไป 2-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านลีเกีย วอร์ซอว์นะครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 7 และแพ้ 2 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 3 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดของด้านลีเกีย วอร์ซอว์นะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 23 เดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับลีเกีย วอร์ซอว์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาสโนดาผลคือเสมอกันไป 1-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมายจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างโบโด กลิมท์นั้นค่อนข้างดูดีกว่าวันนี้จากการที่โบโด กลิมท์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีเกีย วอร์ซอว์ผมขอฟันธงว่าโบโด กลิมท์สามารถชนะทางลีเกีย วอร์ซอว์ได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างดินาโม ทบิลิซี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเนฟซิคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 7 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านดินาโม ทบิลิซี่นะครับ พวกเขาชนะ 13 เสมอ 1 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านดินาโม ทบิลิซี่นะครับ พวกเขาอยู่ที่รายการจอร์เจียลีกาวันเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับดินาโม ทบิลิซี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดินาโมปาตูมีผลคือดินาโม ทบิลิซี่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเนฟซินะครับ พวกเขาชนะ 15 เสมอ 3 และแพ้ 2 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่า พวกเขาชนะทั้งหมด 5 เกมรวดครับผม โดยนัดล่าสุดของทางด้านเนฟซินะครับอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสร เมื่อวันที่ 29 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับเนฟซิบุกไปเยือนปาตักมอสโก ผลคือเนฟซิสามารถชนะมาด้วยสกอร์ 1-2 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทีมเยือนอย่างเนฟซีนั้นค่อนข้างดีกว่า วันนี้จากการที่เนฟซีต้องบุกไปเยือนทางด้านดินาโม ทบิลิซี่ผมขอฟันธงว่าเนฟซีสามารถชนะทางดินาโม ทบิลิซี่ได้ด้วยสกอร์ 0-2 ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมยังอยู่ที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างสโลวาน บราติสลาวาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมร็อคโรเวอร์คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 7 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านสโลวาน บราติสลาวานะครับพวกเขาชนะ 14 เสมอ 3 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านสโลวาน บราติสลาวานะครับพวกเขาอยู่ที่รายการนักกระชับมิตรสโมสรเมื่อวันที่ 26 เดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับสโลวาน บราติสลาวานะครับบุกไปเยือนทางด้านแอดมิล่าผลคือสโลวาน บราติสลาวาบุกไปชนะได้ด้วยสกอร์ 0-4 ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับพวกเขาชนะ 11 เสมอ 5 และแพ้ 4 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดของทางด้านแชมร็อคโรเวอร์นะครับอยู่ที่รายการไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2564 นัดนี้นะครับแชมร็อคโรเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดันคลาร์กผลคือแชมร็อคโรเวอร์สามารถชนะมาได้ด้วยสกอร์ 3-1 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับผมขออ้างอิงตามเรทราคาของสถาบันถูกต้องตามกฎหมาย จากสถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีม ตามข้อมูลบนเว็บไซต์ไม่ปรากฏผลการแข่งขันครับผมจึงขอมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดของแต่ละทีม จะเห็นได้ชัดเจนว่าทางเจ้าบ้านอย่างสโลวาน บราติสลาวานั้นดีกว่า แต่ถึงอย่างไรผมขอฟันธงว่าแชมร็อค โรเวอร์สามารถชนะได้ด้วยสกอร์ 0-1 ครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นและรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ Tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆสามารถตามได้ส่วนได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุข และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ